สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างจะวัดผ้าให้ลูกค้า นะคะ ลูกค้า ท่านนี้ ส่งผ้ามาแต่ไม่รู้ว่าผ้าของตัวเอง มีเท่าไหร่นะคะ ช่างจะมาวัดผ้าให้ลูกค้าดู ลูกค้าส่งผ้ามาให้ทางร้านส่งมาให้โดยมาหาช่างโดยตรงเลย แล้วก็ช่างก็จะวัดผ้าให้ลูกค้า ว่า ลูกค้าจะตัดเสื้ออีกหนึ่งตัวนะคะ ว่าผ้าจะพอไหมตัด ชุดเดรสชุดหนึ่งแล้วก็ตัดเสื้ออีกหนึ่งตัว เดี๋ยวช่างวัดให้นะคะ ส่งมา2ชิ้นนะคะลูกค้า อ๋อผ้าเยอะอยู่ค่ะลูกค้า100 เซน ก็เท่ากับ2 เมตรนะคะลูกค้า ได้2 เมตรนะคะ ชิ้นนี้ได้2 เมตรนี่ มันเป็น2ทบนะคะลูกค้า100 เซน100 เซนนะคะ100 เซน สันทบ ก็เป็น2 เมตรนะคะ ชิ้นนี้2 เมตรนะคะลูกค้า มาดูชิ้นนี้กัน ชิ้นนี้จะเท่าไหร่ ส่งมา2ชิ้นนะคะ อ๋อเท่ากันค่ะลูกค้า100 เซน100 เซนก็1 เมตรนะคะลูกค้า แต่สันทบก็เป็น2 เมตรนะคะลูกค้า ผ้าชิ้นหนึ่ง ผ้าชิ้นละ2 เมตรนะคะลูกค้า เป็น4 เมตร ตัดพอค่ะ ชุดเดรสได้1ชุด แล้วก็ เป็นเสื้อ1ตัว สวยงามมากๆเลย ผ้าไหมเนื้อน้อยนะคะลูกค้า ผ้าไหมแท้ ลูกค้าส่งมาโดยไม่รู้ที่ว่าผ้า มีเท่าไหร่ มีกี่ชิ้น ช่างเอามาให้ดูแล้วนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆเลย2ชิ้นนะคะ ลูกค้า ช่างวัดให้ดูแล้วนะ2เนี่ยผ้าสวยด้วย เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมน้อย ผ้าไหมแท้ นี่นะคะ มีผ้าขายเยอะเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ผ้าทอมัดหมี่เยอะเลย ถือโอกาสให้ดู นี่ ผ้าทอมัดหมี่นะคะ ลูกค้า4 สกอร์ นี่ ผ้าทอมัดหมี่นะคะลูกค้า ผ้าสี่สกอร์นะคะลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า ชิ้นละ900นะคะลูกค้า ค่าตัดช่างอีก ค่าตัดค่าปูกาวค่าอาบน้ำยาค่าส่ง พร้อมเลยอีก800ผ้า คนทอ900ค่าแรงช่างอีก800อัดกาวพร้อม อาบน้ำยาพร้อมส่งพร้อมนะคะลูกค้า นี่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าแล้วช่าง วันนี้มี ช่างสั่งร้านให้เอาผ้าลูกไม้ดำมาเยอะเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะ สั่ง ลูกไม้สีดำเยอะ นี่ อันนี้เอาวางไว้ก่อนนะคะ4 เมตรนะคะพี่ เป็นลูกไม้สีชานมก็มีสีดำก็มีสีขาวก็มีนะคะลูกค้านี่10 เมตร นี่ สวยงามมากๆเลย เป็นลูกไม้ฉลุนะคะลูกค้า สั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า ผ้าลูกไม้อันนี้ตัวละ 1,300 บาทนะคะลูกค้า ส่งฟรีนะคะลูกค้า เยอะเลย ของเก่าก็ยังมีอีกนะคะลูกค้านี่ของเก่าก็ยังมี ตรงนู้นก็มีนะคะลูกค้า ช่างเอามาเยอะสีขาว สีขาว ผ้าลูกไม้สีขาวกับสีดำช่างเอามาเยอะนะคะอันนี้10 เมตรนะคะลูกค้า10 เมตรนะคะลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยตัวละ 1,300 บาท ขาวดำนะคะลูกค้า ชานม นี่เลยสีชานม 1,250 บาทนะคะลูกค้า สีชานมสวยๆเลย สั่งตัดสั่งซื้อได้เลย นี่ สวยๆ นี่ลูกไม้สีขาว ลายฉลุนะคะลูกค้า สีดำนี่ก็ลายฉลุนะคะลูกค้าฉลุสวยด้วย ฉลุสวยด้วยเดี๋ยวช่างให้ดูนะ สวยไหมสวยไหมลูกค้าสวยไหมฉลุ ดำสนิทนะคะลูกค้านี่มันเป็นมุมกล้องนะคะนี่ดำประมาณนี้เลยนี่ดำอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า ดำสนิทนะคะลูกค้า มันจะโดนแสงนะคะลูกค้านี่นี่นี่ นี่จะดำดำแบบนี้นะคะลูกค้านี่ ดำสนิท นี่เลยดำ สีดำสนิทเลยนะคะลูกค้า ลูกไม้สวย มีเชิงสองเชิงนะคะลูกค้า ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณนะคะ